ก็มาเจอเต็นท์นี้ผมก็โอเคประทับใจเลยการมอบการสนับสนุนไปหนึ่งคัน ตัวนี้ผมสบายใจได้ เพราะผมได้เห็นการรีวิวการรับประกันของที่นี่ ผมเลยมอบความมั่นใจกับที่นี่ว่าผมคือ ผมชอบขี่อย่างเดียวครับ ไม่ชอบขี่แล้วระแวงไปเลยผมเลยเชื่อมั่นครับ
ให้คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่พี่
อืม
ผมผมให้เต็มเลยดีกว่าครับเพราะผมศึกษาข้อมูลมาใช้ได้ก่อนจะเอาเงินส่วนนี้มาซื้อรถนะครับ
อ่า
เพราะ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะ เพราะว่าลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดสงขลากันเลยทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้เห็นรถเป็นครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะอืม
ก็ก็ก็ตื่นเต้นดีค่ะ
ตื่นเต้นนะ แล้วรถสวยไหมคะสวย
สวยค่ะ
สวยเหมือนคนขายใช่ไหมคะอ่าอันนี้พูดถูกนะคะ ที่เขาบอกว่ารถสวยมาก เพิ่งเห็นรถเป็นครั้งแรก แล้วบอกเลยว่าติดตามมาในเพจทุกช่องทาง แล้วก็เหมือนที่พี่เขียวพูดเมื่อกี้
ครับ
ว่าดูมาเยอะแล้วหลากหลายที่ แต่ว่าไม่รู้เป็นอะไร ชอบไอเวลารีวิว มันสนุกดีเราชอบดู แกบอกแบบนี้เลย
มัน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 เป็นธรรมชาติดีครับ แล้วก็มันน่ารัก
เออ
ผมว่าการรีวิว เป็นการคือไม่ใช่ว่าการเหมือนการแกล้งทำอะไรคือเป็นธรรมชาติของเขาเลยทำให้ผมคนหนึ่งเป็นคนที่ชมรายการชอบชอบมากการรายการที่เขาเต้นรถอะไรโฆษณาหรือรีวิว แต่ก็มาเจอเต็นท์นี้ผมก็โอเคประทับใจเลยการมอบการสนับสนุนไปหนึ่งคัน
อ่าขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆที่มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะของเรานั่นเองนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าสนใจในส่วนของรถคันอื่นๆนะคะพี่เอ๋บอกว่าต้องมีคันที่สองที่สามตามมาแน่นอนคะ
นี่เดี๋ยว่เดี๋ยว
มีอะไรอยากบอกกับ ถ้าเกิดว่าคนดูไม่มั่นใจในการซื้อรถอ่าทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยพี่
โอ้โห จุดนี้ผมให้ห้าดาว
อ่า
นะมันมันเป็นยังไงอ่ะ คือผมถามว่าราคารถทั่วไป ถามว่าผมจะไปซื้อ เหมือนรถมือสองคันนี้เขาขายอยู่สามเก้าแปดพันสามแสนเก้าหมื่นแปดพันแต่ผมผมยังหาซื้อได้ในราคาสามแสนห้าหรือสามแสนหกแต่ผมถามว่าผมจะเชื่อมั่นรถขนาดไหนว่ารถจะเครื่องเคยพังมาก่อนไหมรถเคยชนมาก่อนไหมช่วงล่างจะช้ำขนาดไหน เลยตัวนี้ผมสบายใจได้ เพราะผมได้เห็นการรีวิวการรับประกันของที่นี่ ผมเลยมอบความมั่นใจกับที่นี่ว่าผมคือ ผมชอบขี่อย่างเดียวครับ ไม่ชอบขี่แล้วระแวงไปเลยผมเลยเชื่อมั่นครับ
ให้คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่พี่
อืม
ผมผมให้เต็มเลยดีกว่าครับเพราะผมศึกษาข้อมูลมาใช้ได้ก่อนจะเอาเงินส่วนนี้มาซื้อรถนะครับ
อ่า
เพราะเงินมันหายาก
อ่า ขอบคุณมาก ๆเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
โอเคนะคะ ใครที่สนใจรถนะคะ อยากจะสอบถามรถ อยากจะได้รถทำงานทำเงิน ไม่ว่าจะเป็นตู้ทึบ ตู้เย็น ตู้แห้ง คอกเพลาลอย หรือโฟวิน บอกเลยว่าเรามีให้เพียบกันเลยทีเดียวนะคะ ยังมีอีกหลากหลายคันนะคะ ก็สามารถทักสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ บ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบายครับ